นี่มผมส่วฮัตเกมเมอร์ผมมาทำอะไรผมมาเล่นเกมของกาลินาแนนหรอครับชื่อเกมว่า Headshot สำคัญปุ่ใหญ่ครับสามารถโหลดกันเล่นได้ฟรีนะครับทางเพ y สโตร์ครับวันนี้ผมจะมาแคร์วิธีการเล่นกับคู่ต่อสู้อื่นแบบครับเล่นอ,ออนไลน์ครับครบัผมก็ไม่ค่อยหงเท่าไหร่ครับ ขอให้เพื่อนๆดูแล้วเข้าใจก็พอครับถ้าดูแล้วอยากเป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับนี่ครับสามารถล็อกอินเกมในี้ได้ทางเฟซและแกล,ลิน่านะครับพอเข้ามาเขาจะ2สอนวิธีการเลนะ่นครนี่แล้วมีบท F F P S คล้าย เกม Crysis e d i t นะครับใครที่เล่นเกมเกมพวกแนวยีงนี้ก็น่าจะรู้นี่ครับตัวผมคันนี่คันปืนของผมครับไม่ต้องห่วเท่าไหร่เป็นเป็นของที่เขาได้นให้ในเกม h ครับ i t i c a l s h o สเป t นะครับเป็นของที่คนหนึ่งครับนี่ครับมิชชั่นหมดของปกติของเรานะครับจะเข้าทางไหนครับนี่ครับเป็นมิชชั่นปกติที่เขาให้เลือกเล่นเป็นเงินด่านนะ เกมน,น,นี้มีแบบมีซอมบี้หรือมีคนในแบบชาเลนจ์โหมดมีชั้นโหมดและพีเคโหมดมีชั้นโหมดคือด่านเมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปซีโอพีโหมดเหมือนจะเป็นด่านที่บอสครับส่วนชาร์เลนต์โหมดจะเป็นเป็นด่านที่เล่นไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นครับส่วนพีเคโหมดก็คือการเล่นกับคู่ต่อสู้ครับผมจะมาลองเจอสองสองดูครับมาครับจะพวัวตรรกะ โลโซครับฝั่งเราก็จะเป็นฝั่งน้ำเงินนะครับสังเกตยังไงดูจากชื่อครับาสักครับเทคนิคการยิงนะครับให้คณนี้ครับตอนแล้วต้อนนะครับยับลุกลุกแล้วโลโซครับต่กว่าเขาจะลุกยับเพื่อนเราลัดแบบนี่ครับวีธี่เอาเงี้ยครับ ข้างละประเภทหนึ่งรูปแล้วตามที่ RPG หนึ่งครั้งครับครับจะได้ครับแต่เขาไม่ได้อยู่นี่นะเราประเทศคนจริงประเทศอะไรครับรอรอเขาลุกขึ้นมาครับเราสองรอเลยครับครับรอรอเขาลุกขึ้นมาแต่ไม่ได้สีไหนเลยทั้นงนัน้ะ เมื่อผมที่สองเอาปืนหัวนะครับแล้วถ้ามีใครปืนถ้ามีใครปืนปืนล้อยนัดนะครับให้ยิงไปตรงก่อที่เราครับมันจะเป็นการทําให้ก่อกันบังของเขาแตกไปนะครับจะไม่มีที่กําบังครับสักครู่ครับผมเอาล้อยนัดมาอย่าเดียวไม่ได้ยิงไปเลยงั้นเราผมจะไปยิงให้ดีกว่านะครับครับอาปีจียัดไปลูกนะครับเนี่ย ครับอีเข้าแวแตตายครับีคนนี้ลลเลยคเราเห็นราสมคเลย่ะ2สองคนจะเป็นสิบสิบตัวนะครับหมน,ในี้เ,ยเอยส่วนถ้าเล่นหนึ่งหนึ่งจะจะคิวหครับถ้าเล่นสี่สี่จะคิวที่ที่ห้าตัวนี่คือหมดสองสองครับต่อไปเราวจะเล่นหมหนึ่งหนึ่งให้ดู ตัวรับถ้ามันเจอแบบนี้ให้เราหลนะนะคบออลครับนะครับตออไปนะครับก็ขายน้อยอย่ครับเขาเล่นเขาอยอู่นะครับเธอครับขอยนะครับผมจะมาสอนนะปืนม่วงครับปืนม่วงเป็นกระปิร้อยนะครับ m g m g four มี ยน้าจะยดหนึ่งจังนะถ้านื่นจ่วนส,ส่วนในน,น้้่จะเป็นรถสี่ันนะรครับนะครับชนะอีนครับนผมยังไม่ค่อยของเท่าไหร่ครับวันนี้ผมมาแคสเล่นๆนะ นี่เป็นเรากฟมือนนะเปีเข้าใจงรับเข้าไป่เื่อลต่กผูนครับนี่ครับวิธีการวิธีการเอาปืน MG4 ป right <The> enfin ืนเป็นปืนม่วงครับยศเป็น hmm. ป <And then S 1> uh ืนเลว์ร์หนึงกันนะครับล้าเข้าไปที่เพื่นครับแล้วก็เข้าไปที่เชิ่อมล็อของผมนะครับนี่ครับแล้วก็โค้ดตรงนี้ไปครับ 2A1 หร9 4 j นะครับผมว่าคุณจะขึ้นให้เป็นว่าแอบเคลื่อนนะครับและผลผมเข้ามาสิ่งของที่จะได้ก็จะเป็นปืนม่วงแล้วก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ครับขอให้ดูดีๆถ้าเพื่อนๆเพื่อนพวกคยากได้ไหมได้นี่ครับแล้วใครนะคะที่อยากเปลีขวด2แอลคาลิน่าเหมือนกันได้นะครับเพื่อนๆผมก็อยาจะทิ้งไอเดียไว้ใต้ล่างคิดนะครับแล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ